สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ โอเคพี่ก็มีเรื่องจะพูดให้ฟังนิดเดียวนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตุลาแล้วนะครับก็อีกสามวันอีกสองวันก็สิ้นเดือนนะครับส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันออกพรรษานะครับก็ แนะนำให้ไปไหว้พระกันแล้วกันนะครับไหว้ที่ที่ห้องเรานี่แหละมันต้องไปไกลนะครับแต่ถ้าใครสะดวกก็ไปวัดนะไปวัดใกล้ๆนะครับอยู่ใต้ใต้สะพานก็มีวัดนะครับวัดบ่อก็ไปได้เลยนะครับตอนเช้าๆก็ไป ตักบาตรนะครับเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ แนะนำการใช้ชีวิตกันแล้วกันนะครับศีลห้านะครับนะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับให้เรารักษาศีลห้านะครับศีลห้าก็จะมี ห้ามฆ่าสัตว์นะครับห้ามลักทรัพย์ห้ามพูดปดห้ามประพฤติผิด ในกามแล้วก็ ห้ามดื่มสุรานะครับมีอยู่ห้าข้อนะครับถ้าใครทำได้ก็จะ ดีกับตัวเองนะครับดีกับครอบครัวนะครับนะถ้าใครทำได้ทั้งห้าข้อก็จะดีนะครับแต่ถ้าใครทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้นะยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่อง เอ่อกินเหล้ากินเบียร์นี่ก็น่าจะ เป็นระยะระยะนะครับก็กินบ้างไม่กินบ้างนะกินตาม โอกาสกันแล้วกันนะครับเงินเดือนออกก็กินสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนห้ามฆ่าสัตว์นะครับอันนี้ก็ อย่าไปทำร้ายใครประมาณนี้นะครับอย่าไปฆ่าใครเลยนะมันจะบาปนะครับอันนี้เราก็ไม่ฆ่าใครอยู่แล้วนะครับฆ่าอย่างเดียวก็คือยุงนะครับถ้ายุงกัดแล้วก็ตบนะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องพูดโกหกนะครับ เรื่องพูดโกหกก็ถ้าเป็นแฟนกันนะครับก็ แนะนำนะอย่านอกใจกันนะครับอย่าอย่าไปคุยกับสาวอื่นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็รักเดียวใจเดียวนะครับนะอย่ารักสองสามคนนะถ้ารักแบบนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมานะครับมันก็จะว้าวุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ รักเดียวใจเดียวเหมือนน้องโจนะครับ รักเดียวใจเดียวนะครับดีมากนะครับก็ถูห้องทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เรื่องศีลห้าก็ไปศึกษาดูนะครับแนะนำนะครับน้องๆทุกๆคนเลยนะครับไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะมีแต่คนรักเรานะครับมีคนอยากพูดกับเราอยากช่วยเหลือเรานะครับอันนี้ แนะนำได้เลยนะครับการันตีได้เลยศีลห้านะครับนะทุกๆคนก็ ไป ฝึก นะครับ ฝึกสอนตัวเองนะครับไม่ต้องสอนใครนะครับสอนตัวเราเองนี่แหละใช้ชีวิต ในแบบของศีลห้าเนี่ยรับรองนะครับ ตังก็มีใช้ชีวิตก็มีความสุขนะครับ